กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่าบ่ได้เคยนอนเฝ้าประตูไปไปลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือฮอดแท้หนอมาเศร้าเมื่อยก่อน
สำบายดี สวัสดีจากอเมริกานะคะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา Reaction เพลงนะคะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา Reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงบ้านนายังคอยค่ะ ร้องโดยน้องแต้นนะคะ แล้วก็น้องกาย B-HERO นะคะ แล้วก็น้องลิง L-Zone นั่นเองค่ะ ทำไมนะคะถึงเป็นบ้านนายังคอยนะคะ เพลงนี้นะคะ เนื้อหาก็สนุกสนุกนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องๆนะคะ เข้าไปกดติดตามน้องเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยค่ะ น้องๆแต่ละคนก็เสียงดีสุดยอดจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะ แล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะคะ ที่คอยสนับสนุนเมย์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดเมย์ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ เพลิดเพลินแล้วก็สนุกไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ บ้านนายังคอย TLG ปิดกิจการไม่มีกำหนดนะคะ
ลาเอ้ยอ้ายเห็นโพสต์ว่าเจ้าเมื่อยใจ
น้องกายนะคะเสียงดีมากๆค่ะ
กับปัญหาชีวิตหลากหลาย อยู่ในเวียงจันทน์มันแสนลำบากอีหลี ก็เป็นห่วง inbox หาน้องด่วนทันที มีเรื่องหยังระบายมาโลดทีอย่าเกรงใจเด้อเฮาคนบ้านเดียวกัน
นครหลวงเมืองศรีวิไลแต่ว่าเบิงเบิงไปนั้นมันแหงอยู่ยากแม่นหยังก็ต้องซื้ออีหยังก็ต้องจ่ายด้วยเงินเงินเงิน
น้องแต้นนะคะ
ผู้คนแข่งขันกันหลายหาความจริงใจมันยากเหลือเกินปล่อยชีวิตให้เป็นดังเคยอยากให้เจ้าหวนมายามบ้านแน่
สบายเนาะ
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่าบ่ได้เคยนอนเฝ้าประตูไปไปลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือฮอดแท้หนอมาเศร้าเมื่อยก่อนให้มีแห้งก่อนแล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อมามา
อ๋อเงินตกนะคะ เป็นคนดีเก็บกระเป๋าตังค์ให้ด้วยค่ะ
มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่ แม่ก็ฮักคือเก่า มา มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เทียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือมันลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
วิวดีมากเลยนะคะ
Come on baby ไอสิพาไปเข้าป่าไปเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหน่อไม้มาซุปมาแกงเก็บห้อยตามทงนาเก็บผักแป้นผักขะแยงพอตะเวนตกแรงไอสิพาไปต่อไปไตกบไตเคียเราเรียบตามทงนาเราพูดเนจะล่ออยู่บนเฮามีไล่แบบบ่ได้งึดบ่ได้งอบ่เสียเงินซ้ำนะมาทำแม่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 
น้องลิงนะคะ อยากได้สุดยอดค่ะ ไอ้เขียด
ละเอ้ยขันเมื่อหลายก็ให้กลับมาบ้านคืนตินฐานละเฮือนซานบ้านซองกลับขึ้นมาหาพี่หาน้องพ่อแม่ละที่ข้องคอยหาเด้อลุงป้าละที่ข้องคอยหาเด้ออีหลีได้คำแพงเอ้ยโอ้ยคำแพงนา
น้องแตน มาหาพ่อแม่บ้านนาเนาะ
นครหลวงเมืองศรีวิไลแต่ว่าเบิ่งเบิ่งไปนะมันแหงอยู่ยาแม่นหยังก็ต้องซื้ออีหยังก็ต้องจ่ายด้วยเงินเงินเงิน
เฮ้ยโอ้น่ารัก
ผู้คนแข่งขันกันหลายหาความจริงใจนั้นยากเหลือเกินปล่อยชีวิตให้เป็นดังเคยอยากให้เจ้าหวนมายามบ้านแน่
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่า
โอ้ กบ
วันนี้เคยนอนเฝ้าประตูตั้งแต่ลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อ พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือฮอดแท้นอมาเศร้าเมื่อยก่อนให้มีแห้งก่อนแล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อมา
ไปหาหน่อไม้ด้วย แบกเก็บสายบัวนะคะ
มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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 
วิวแบบ น้ำตกแบบเล็กๆเนาะ
ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
แบบสวยดีค่ะเป็นธรรมชาติมากเลย
มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เทียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือมันลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือ
Come on baby ไอสิพาไปเข้าป่าไปเก็บผักเก็บหญ้าเก็บหน่อไม้มาซุปมาแกงเก็บห้อยตามทงนาเก็บผักแป้นผักขะแยงพอตะเวนตกแรงไอสิพาไปต่อไปไตกบไตเคียเราเรียบตามทงนาเราพูดเนจะล่ออยู่บนเฮามีไล่แบบบ่ได้งึดบ่ได้งอบ่เสียเงินซ้ำนะมาทำแม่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 
วิวดีเลยนะคะ
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่า
ทำดีก็ได้ดีเนาะ
วันนี้เคยนอนเฝ้าประตูตั้งแต่ลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและคือฮอดแท้นอมาเศร้าเมื่อยก่อนให้มีแห้งก่อนแล้วจึงไปต่อสู่ไม่เด้อ มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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  ถึงสิทุกข์ยากหรือว่าลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
มาหามุมนี้ด้วย
มายามบ้านนะมานอนเล่นอยู่เถียงนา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 
มีงานทำแล้วค่ะ
ถึงสิทุกข์ยากห ลืมมันลำบากสำใดพ่อแม่ก็ฮักคือเก่า
นี่นะคะวิวแบบธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะนี่นะคะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเพลงบ้านนายังคอยนั่นเองค่ะนักร้องแต่ละคนก็เสียงสุดยอดเลยนะคะทั้งร้องทั้งแรปนั่นเองค่ะเพลงลาวนะคะก็จะมีคนนึงร้องคนนึงแรปนะคะก็เพลงก็มีเนื้อหาสนุกสนุกจังหวะโดนๆเลยนะคะเพลงนี้นะคะก็สื่อถึงว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะก็ต้อง กลับไปบ้านนอกอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอยู่ในเมืองนะคะก็มีการแข่งขันใช้เงินใช้ทองทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะเวลาเรากลับบ้านนาบ้านนอกของเราเนี่ยนะคะพ่อแม่ก็คอยอยู่นะคะคนที่รักก็รอเราอยู่ค่ะก็หากินอะไรก็ง่ายๆเลยนะคะไปหากบหาเขียดหาหน่อไม้อะไรก็ได้นะคะก็กินอร่อยแล้วนะคะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนั่นเองค่ะไปหาสายบงสายบัวนะคะแล้วก็มีน้ำตกให้ด้วยนะคะแบบ วิวที่แบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะวิวท้องทุ่งนาด้วยแล้วก็แต่ละคนก็สุดยอดจริงๆเลยค่ะร้องเพลงทั้งแรปทั้ง ร้องจังหวะมันโยกโยกโยกมันๆเลยนะคะเพลงนี้นะคะก็มีคติเตือนใจให้เราอยู่นะคะว่าทำดีย่อมได้ดีนั่นเองค่ะนางเอกมิวสิกในเรื่องนี้นะคะเขาก็เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นะคะแล้วก็คืนให้เจ้าของนะคะแล้วก็เจ้าของก็ จะเอาเงินให้แต่เขาก็ไม่รับนะคะเขาก็ไปซื้อขนมซื้ออะไรมาให้แล้วก็ฝากเป็นบัญชีให้เลยนะคะแล้วสุดท้ายก็รับกลับเข้ามาทำงานนั่นเองค่ะนี่นะคะก็เป็นเพลงบ้านนายังคอยนั่นเองค่ะเมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction ของเมย์นั่นเองค่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้น้องๆนะคะกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะคะกดเข้าไปเลยนะคะเดี๋ยวเมย์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ค่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เมย์กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมย์นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าคนใหม่ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามผลงานของเมย์นั่นเองค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปนะคะเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันใหม่นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากให้เมย์ reaction เพลงอะไรนะคะก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเมย์ก็จะมา reaction ให้เพื่อนๆนั่นเองค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดี
กลับขึ้นมามามาศาลาไม่อยู่เถียงหน้าหน้าหน้ามองเก่าบ่ได้เคยนอนเฝ้าประตูไปลุกขึ้นมากับมีแห้งต่อพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางพี่เพิ่นเป็นห่วงหลายและ